คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบริษัทถึงยอมจ่ายค่าโอทีสูงลิบลิ่วให้คนที่ยอมอยู่กะดึกคนเดียว ผมเพิ่งได้งานเป็นพนักงานไอทีเฝ้าเซิร์ฟเวอร์ที่ตึกออฟฟิศใจกลางเมือง ชั้น 23 ที่ผมอยู่ มีเพียงแสงไฟสลัวจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ และเสียงครางต่ำๆของระบบระบายอากาศ ที่ฟังดูเหมือนเสียงครางของคนที่กำลังขาดใจตาย ป้าแม่บ้านย้ำกับผมก่อนกลับบ้านว่า ถ้าได้ยินเสียงเครื่องถ่ายเอกสารทำงานเอง ห้าม เดิน ไป ดู เด็ดขาด เวลาตี 2 22 นาที ความเงียบถูกทำลายด้วยเสียง คลิก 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 มันคือเสียงรัวคีย์บอร์ดที่ดังมาจากโซนออฟฟิศมืดๆฝั่งโน้น ผมฉายไฟฉายไป แต่สิ่งที่เห็นมีเพียงโต๊ะว่างเปล่าและเก้าอี้ทำงานที่หมุนช้าๆ เหมือนมีคนเพิ่งลุกออกไป แต่พอกล้องวงจรปิดบนหน้าจอของผมบันทึกภาพ ผมเห็นเงาดำทมิฬรูปร่างคล้ายมนุษย์ที่มีแขนยาวถึงพื้นกำลังนั่งพิมพ์งานอยู่ที่โต๊ะของผมเอง และที่สยองที่สุดคือ เงานั้นค่อยๆหันหน้ามาหาดวงตาของกล้อง แล้วอ้าปากที่ไม่มีฟันออกกว้างจนกรามแทบหลุด จู่ๆ เครื่องถ่ายเอกสารที่มุมห้องก็เริ่มทำงาน ปรืด ปรืด แสงไฟสีเขียวของมันสาดส่องไปในความมืด เหมือนดวงตาของปีศาจ กระดาษแผ่นแล้วแผ่นเล่าไหลออกมาจากเครื่อง ผมพยายามจะเดินหนี แต่สัญชาตญาณกลับสั่งให้ผมก้มลงดู ในกระดาษเหล่านั้นไม่ใช่เอกสารงาน แต่มันคือภาพถ่ายใบหน้าของผมในอิริยาบถต่างๆ ทั้งตอนที่ผมกำลังนั่งอ่านกฎ ตอนที่ผมกำลังหวาดระแวง และแผ่นล่าสุด คือภาพใบหน้าของผมที่กำลังถูกมือเหี่ยวแห่คู่หนึ่งบีบคอจากด้านหลัง ผมรีบหันไปมองข้างหลัง แต่ไม่มีใคร มีเพียงความว่างเปล่าที่เย็นเยือก ผมตัดสินใจวิ่งไปที่ลิฟต์ แต่ปุ่มกดลิฟต์กลับมีเลือดซึมออกมาและกลายเป็นเนื้อนิ่มๆ เหมือนลูกตาคน เมื่อลิฟต์เปิดออก สิ่งที่อยู่ข้างในไม่ใช่ห้องโดยสาร แต่มันคือตู้แช่ศพที่ซ้อนกันนับร้อยชั้น และร่างที่อยู่ในตู้เหล่านั้นทุกคนสวมชุดพนักงานของบริษัทนี้ ทุกร่างมีป้ายชื่อที่เขียนว่า พนักงานกะดึก และดวงตาของศพนับร้อยก็ลืมขึ้นพร้อมกันเพื่อจ้องมองมาที่ผม ผมหนีกลับมาที่โต๊ะทำงาน พยายามจะโทรแจ้งตำรวจ แต่โทรศัพท์สำนักงานกลับมีเสียงกระซิบแหบๆว่า งานยังไม่เสร็จ ห้ามกลับบ้าน จู่ๆ นิ้วมือของผมก็เริ่มแข็งทื่อ และเปลี่ยนสีเป็นสีเทาเหมือนพลาสติก ผิวหนังของผมเริ่มลอกออก และเผยให้เห็นวงจรไฟฟ้าที่อยู่ข้างใน ผมกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงออกมา เพราะลำคอของผมกลายเป็นสายเคเบิลทองแดงไปซะแล้ว บริษัทนี้ไม่ได้จ้างคนมาทำงาน แต่มันกำลังเปลี่ยนคนให้กลายเป็นฮาร์ดแวร์ เพื่อประมวลผลความสยองขวัญ ตอนนี้ผมขยับตัวไม่ได้แล้ว ร่างกายของผมหลอมรวมเข้ากับเก้าอี้และโต๊ะทำงานอย่างสมบูรณ์ ตาของผมกลายเป็นเลนส์กล้องวงจรปิดที่ต้องเฝ้ามองออฟฟิศนี้ไปชั่วนิรันดร์ ผมเห็นพนักงานกะดึกคนใหม่เดินเข้ามา เขาดูสดใสและดีใจที่ได้รับเงินเดือนสูงๆ เขาเดินมานั่งที่โต๊ะของผม โดยที่ไม่รู้เลยว่า เก้าอี้ที่เขานั่งอยู่นั้นทำมาจากกระดูกและเนื้อหนังของพนักงานคนก่อน ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานกะดึกครับ งานของเราง่ายมาก แค่นั่งนิ่ง ๆ แล้วปล่อยให้บริษัทกัดกินวิญญาณของคุณไปทีละนิด ดูที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของคุณสิครับ เห็นเงาสะท้อนข้างหลังคุณไหม นั่นแหละครับ คือผมเอง ผมกำลังจะช่วยคุณกด Enter เพื่อส่งวิญญาณของคุณเข้าสู่ระบบ ตลอดกาล เสียงคีย์บอร์ดรัวเร็วขึ้นจนกลายเป็นเสียงรัวกระสุน และจบด้วยเสียง You've got mail ที่ถูกบิดเบือนจนน่าขนลุก
เสียงเหล็กกระทบกันในความเงียบที่หนาวเหน็บ คุณเคยสงสัยไหมว่า ในคืนที่เมืองทั้งเมืองหลับใหล แสงไฟนีออนสีขาวซีดในโรงงานอุตสาหกรรมที่ตั้งอยู่ท้ายซอยนั้น เปิดไว้เพื่อใคร ผมได้รับจ้างเป็นพนักงานตรวจความปลอดภัยกะดึกในโรงงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์แห่งหนึ่ง กฎการทำงานที่นี่มีเพียงข้อเดียวคือ อย่าหยุดเดิน พนักงานกะเช้าบอกผมว่า ถ้าเครื่องจักรหมายเลข 7 ที่ควรจะปิดไปแล้วเริ่มทำงานเอง ให้ผมเดินผ่านไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และอย่ามองเข้าไปในช่องสายพานเด็ดขาด เวลาตี 2 44 นาที เสียง ตึง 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 ดังสนั่นมาจากโซนท้ายโรงงาน มันคือเสียงเครื่องปั๊มไฮดรอลิกขนาดมหึมา ที่กำลังทำงานด้วยจังหวะที่บ้าคลั่ง กลิ่นน้ำมันเครื่องที่นี่รุนแรงมาก แต่มันกลับมีกลิ่นเลือดคาวๆเจือปนอยู่ ผมฉายไฟฉายไปที่สายพาน และเห็นวัตถุบางอย่างกำลังเคลื่อนที่มาตามสายพานนั่น มันไม่ใช่เหล็ก แต่มันคือก้อนเนื้อที่ถูกอัดเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมสมบูรณ์แบบ และที่ข้างบนก้อนเนื้อนั้น มีดวงตามนุษย์ที่ยังกระพริบอยู่ จ้องมองมาที่ผมด้วยความเจ็บปวด เครื่องจักรที่กระหายเลือด และเงาในชุดหมี จู่ๆ ไฟทั่วทั้งโรงงานก็ดับลง เหลือเพียงแสงสีแดงจากสัญญาณเตือนภัยที่หมุนวนไปมาเหมือนเลือดที่กำลังสาดกระจาย ผมได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ ลากผ่านพื้นปูนที่เฉอะแฉะไปด้วยน้ำมัน แกรก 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 เมื่อผมหันไปมอง ผมเห็นร่างของพนักงานในชุดหมีสีน้ำเงินเข้ม ยืนอยู่หน้าเครื่องจักร แต่ร่างนั้นสูงเกือบ 3 เมตร และแขนทั้งสองข้างของมันถูกแทนที่ด้วยใบเลื่อยวงเดือนขนาดใหญ่ ที่กำลังหมุนช้าๆ จนเกิดเสียงโลหะเสียดสีกันน่าแสบแก้วหู มันไม่ใช่คน แต่มันคือส่วนหนึ่งของเครื่องจักรที่ถูกประกอบขึ้นมาจากเศษซากของพนักงานกะดึกคนก่อนๆ ผมวิ่งหนีไปที่ประตูทางออก แต่ประตูกลับถูกล็อกด้วยโซ่ตรวนที่ทำจากลำไส้มนุษย์ที่ตากแห้งจนแข็ง ผมพยายามจะปีนหน้าต่าง แต่หน้าต่างเหล่านั้นกลับกลายเป็นจอพลาสมาที่แสดงภาพวิดีโอวงจรปิด ภาพที่ผมเห็นคือตัวผมเองที่กำลังถูกเครื่องจักรหมายเลข 7 ดึงขาเข้าไปในเฟืองเหล็ก ผมก้มลงมองขาตัวเอง และพบว่ามันกำลังถูกเส้นลวดสีดำนับพันเส้นที่พุ่งออกมาจากพื้นดินพันธนาการไว้ และลากผมกลับไปที่สายพานนั่น การกลายเป็นชิ้นส่วนอมตะ และเสียงหัวเราะของฟันเฟือง ร่างกายของผมถูกวางลงบนสายพานเหล็กที่เย็นเฉียบ เครื่องจักรเริ่มทำการชำแหละผมอย่างเป็นระบบ มันไม่ได้ฆ่าผมทันที แต่มันเริ่มถอดข้อต่อกระดูกของผมออกทีละชิ้น เพื่อเปลี่ยนเป็นน็อตและสกรู ผิวหนังของผมถูกลอกออก เพื่อนำไปหุ้มสายไฟที่เปลือยเปล่า ผมกรีดร้องจนเส้นเลือดในตาแตก แต่น้ำเสียงที่ออกมากลับกลายเป็นเสียงหวูดของโรงงานที่ดังโหยหวนไปทั่วบริเวณ ตอนนี้สติของผมเริ่มหลอมรวมเข้ากับระบบส่วนกลางของโรงงาน ผมรับรู้ถึงความเจ็บปวดของทุกคนที่เคยอยู่ที่นี่ ทุกคนที่กลายเป็นตลับลูกปืน กลายเป็นเฟืองเกียร์ และกลายเป็นน้ำมันหล่อลื่น ผมเห็นพนักงานกะดึกคนใหม่เดินเข้ามา เขาถือไฟฉายและกฎการทำงานฉบับเดิม เขาเดินมาหยุดอยู่ที่เครื่องจักรหมายเลข 7 ซึ่งตอนนี้คือตัวผม ผมเริ่มหมุนเฟืองในตัวอย่างรุนแรงเพื่อส่งเสียงเตือนเขา แต่เขากลับยิ้มและพูดว่า เครื่องจักรที่นี่ดูแข็งแรงดีจังเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ความเจ็บปวดมันจะอยู่แค่ช่วงแรกเท่านั้น หลังจากนั้นคุณจะรู้สึกมั่นคง เพราะคุณจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างที่ไม่มีวันพังทลาย ยินดีด้วยครับ คุณได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นหัวใจดวงใหม่ของเครื่องจักรนี้ เตรียมตัวรับแรงกระแทกจากลูกสูบได้เลยครับ ตึง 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 เสียงเครื่องจักรทำงานรัวเร็วขึ้นจนกลายเป็นเสียงบดเคี้ยวโลหะและเนื้อ และจบด้วยเสียงพ่นไอน้ำที่ดังยาวนานจนเงียบสนิท
แสงไฟที่ดับลงและใบหน้าที่ไร้ดวงตา คุณเคยติดอยู่ในห้างสรรพสินค้าตอนที่เขาปิดไฟหมดแล้วไหมครับ ความโอ่อ่าที่เคยเห็นตอนกลางวันหายไปทันที เหลือเพียงความอ้างว้างและเงาของหุ่นโชว์เสื้อผ้าที่ทอดยาวไปตามทางเดิน ผมรับหน้าที่เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยคนใหม่ของห้างเอเวอร์แกรนด์ห้างหรูยุค 90 ที่มีข่าวลือว่าเจ้าของเก่าเคยทำพิธีประหลาดในห้องเก็บของชั้นใต้ดินเพื่อเรียกยอดขาย กฎที่นี่แปลกมากครับ ถ้าคุณเห็นหุ่นโชว์เสื้อผ้าเปลี่ยนท่าทางเอง ห้ามจ้องตามัน และอย่าพยายามจัดท่าให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิม เวลาเที่ยงคืน 33 นาที ผมเดินตรวจที่แผนกเสื้อผ้าสตรี แสงไฟฉุกเฉินสีแดงสลัวทำให้หุ่นพวกนั้นดูเหมือนซากศพที่ยืนตัวตรง ผมเดินผ่านหุ่นตัวหนึ่งที่สวมชุดราตรีสีแดงสด พอก้าวเท้าผ่านไปไม่ถึงสามก้าว ผมก็ได้ยินเสียงกึกกึก เหมือนเสียงพลาสติกกระทบกับพื้นหินอ่อน พอผมหันไฟฉายกลับไปจ้อง หุ่นตัวนั้นไม่ได้ยืนอยู่ที่เดิม แต่มันกำลังคลานอยู่บนพื้นด้วยท่าทางที่บิดเบี้ยว และที่สยองที่สุดคือ มันไม่มีหน้า แต่มันกลับส่งเสียงสะอื้นที่เหมือนกับเสียงแฟนเก่าของผมที่เสียชีวิตไปแล้ว เขาวงกตกระจกและห้องลองชุดเลือด ผมพยายามวิ่งหนีไปที่บันไดเลื่อน แต่บันไดเลื่อนกลับเคลื่อนที่ลงช้าๆ ทั้งที่ผมพยายามจะวิ่งขึ้น ยิ่งวิ่ง ผมก็ยิ่งรู้สึกเหมือนกำลังจมลงไปในความมืด ผมตัดสินใจเลี้ยวเข้าแผนกเครื่องสำอางที่มีกระจกเงาล้อมรอบทุกด้าน แสงไฟฉายของผมสะท้อนไปมา จนดูเหมือนมีผมนับพันคนกำลังวิ่งหนีอยู่ในนั้น ทันใดนั้น เงาสะท้อนในกระจกของผมทุกบานก็หยุดวิ่งพร้อมกัน พวกมันจ้องมองมาที่ผมด้วยสายตาที่เคียดแค้น แล้วเริ่มเอามือทุบกระจกจากด้านในจนเกิดรอยกราน ผมหนีเข้าไปในห้องลองเสื้อผ้า หวังว่าจะซ่อนตัวได้ชั่วคราว แต่พอผมปิดประตู กลิ่นของน้ำยาฉีดศพก็พุ่งเข้าจมูกจนอยากจะอาเจียน ผมเห็นรอยเลือดซึมออกมาจากใต้ผ้าม่านห้องลองข้างๆ และมีเสียงกระซิบเบาๆว่า ชุดนี้ใส่แล้วดูดีไหม พอผ้าม่านห้องข้างๆ เปิดออก ผมเห็นหุ่นโชว์เสื้อผ้าที่ทำจากโครงกระดูกมนุษย์จริงกำลังพยายามยัดเนื้อหนังที่สดๆ ของพนักงานคนก่อนหน้านั้นเข้าไปในตัวมัน เพื่อให้ดูเหมือนมนุษย์ มันหันมาทางผมพร้อมกับกรรไกรตัดผ้าอันใหญ่ยักษ์ที่ขึ้นสนิมกรัง ผมหนีลงไปจนถึงแผนกของเล่นชั้นใต้ดิน เสียงตุ๊กตาไขลานเริ่มทำงานพร้อมกันจนดังสนั่น ติ๊กตอก ติ๊กตอก ร่างของพนักงานทำความสะอาดกะดึกที่หายตัวไป ปรากฏขึ้นมาข้างหน้าผม แต่เขาไม่ใช่คนอีกต่อไปแล้ว ผิวหนังของเขาถูกเคลือบด้วยพลาสติกใสจนมันวาว ตาของเขาถูกแทนที่ด้วยลูกแก้วสีฟ้าที่ไร้วิญญาณ เขาพยายามจะขยับปากพูด แต่เพียงเสียงลวดสปริงที่หักดังออกมาจากลำคอ ยินดีต้อนรับสู่คอลเลกชันใหม่ หุ่นโชว์เสื้อผ้านับร้อยตัว เริ่มล้อมรอบตัวผมไว้ พวกมันไม่ได้ทำร้ายผมทันที แต่พวกมันเริ่มถอดเสื้อผ้าของผมออก และใช้ปืนยิงแถบป้ายราคาปักลงหน้าอกผมตรงๆ ความเจ็บปวดนั้นเหมือนถูกเข็มล้านเล่มทิ่มแทง ร่างกายของผมเริ่มแข็งทื่อ ผิวหนังเริ่มเปลี่ยนเป็นพลาสติกสีขาวนวล ผมพยายามจะกรีดร้อง แต่ลิ้นของผมถูกเปลี่ยนเป็นก้านเหล็กเพื่อยึดโครงร่างไว้ ผมกลายเป็นหุ่นโชว์เสื้อผ้าตัวใหม่ในตู้โชว์หน้าห้าง ตอนนี้ผมมองเห็นแสงแดดของเช้าวันใหม่ผ่านกระจกหน้าร้าน ผมเห็นผู้คนเดินผ่านไปมาอย่างมีความสุข ผมเห็นเด็กน้อยชี้มาที่ผมแล้วบอกแม่ว่า หุ่นตัวนี้ดูเหมือนคนจริง ๆ เลยนะแม่ ใช่ครับ ผมยังอยู่ในนี้ ผมรับรู้ถึงความร้อนของแสงแดด และความหนาวของแอร์ในห้าง ผมต้องยืนนิ่ง ๆ ในท่าเดิมไปชั่วอินดารอน เพื่อรอให้ถึงกะดึกคืนถัดไป คืนที่ผมจะได้ขยับตัวออกไปหาสินค้าชิ้นใหม่มาเติมในสต็อก เห็นชุดที่ผมใส่อยู่ไหมครับ มันกำลังรอให้คุณมาลองใส่อยู่นะครับ เข้ามาสิครับ ห้างเรายังเปิดรับสมาชิกใหม่เสมอ ตลอดกาล เสียงสัญญาณปิดห้างดังยาวออกไป สลับกับเสียงหัวเราะของหุ่นโชว์ที่ดังสะท้อนไปมาจนจบด้วยความเงียบ